ดีเวลาเลขเขา บางทีไม่ได้กำไรเลยเด้บางทีขาดทุนแต่เราก็อยากให้ถือว่าเราเป็นสะพานบุญเราคิดว่าเรายิ่งให้เราก็ยิ่งได้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสิปล่อยแล้ว วันนี้เนาะลาวพัฒนานะสู่แซบเก้าสี่ เก้าอีกเก้าสองหาสี่ครับอันนี้ เก้าสองห้าสี่ครับวันนี้ตัวไหนจะมาน้องลาวเก้าสองห้าสี่ เก้าสองห้าสี่ แม่สแกนไลน์ไปแล้วก็รอพี่แอดมินได้เลยเพราะว่าอันนี้คือสแกนเข้าไปนะครับแล้วก็จะได้ลืมผมลืมบอกแล้วก็จะได้เข้าบ้านเขียวไม่ใช่การสมัครเว็บพนันออนไลน์อะไรทั้งสิ้นไม่มีนะครับ ถ้ากดไลน์เข้าไปนี่แล้วก็จะรอเนี่ยเห็นไหมพี่แอดมินเขารอตอบ ก็จะได้เข้ากลุ่มเลยไม่ต้องมาสมัครเว็บพนันนะไม่ทำนะครับ ไม่ทำนะผมบอกเลย ไม่ทำนะแล้วก็มีแม่คนนึงบอกว่า ผมยังไม่ได้พักผ่อนเลยความปังอะเนาะเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังไหนเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังไหนวะเพิ่นว่าเพิ่นทักมาส่วนโตเด้เพิ่นว่า ขอรัฐบาลไทยหนึ่งกุมภาแม่ผมพักก่อน เดี๋ยวฮอดเวลาละ <laughs> ผมสิไห้เด้อเอออันนี้ผมเอาอีหลี เพิ่นทักมาเลยเพิ่นทักมาเพิ่นทักมาแซดเลยเพิ่นว่าเพิ่นทักว่า ขอวันที่หนึ่งกุมภาเลยวะ <laughs> ความปังเนาะ ยุใส่วะ นี่นี่แม่คนนี้ล่ะนี่นี่ นี่ตามต่อจ้าสาธุวสันเพิ่นว่าของวดวันที่หนึ่งกุมภาจ้าวสันเพิ่นว่าจังซี่ <laughs> เดี๋ยวผมเฮ็ดก่อนเด้อหวยสิออกวันเสาร์ เลขรอบหน้าออกวันที่หนึ่งเดี๋ยวผม รอบนี้เลขประจำวันนะครับ เข้าเลขสามเลขประจำวันก็เข้าเลข เข้าสองโตเห็นบ่ผมบอกแล้วว่าประจำวันนะคันคันบ่มา แม่แม่เพิ่มเพื่อนผมนำเดี๋ยวผมติปล่อยแล้ว เดี๋ยวผมซีเบิ้งอันนี้หน่อยนึง <coughs> เนี่ยแล้วชุดเนี้ย ผมวิเคราะห์กันตั้งแต่ตอนกลางคืนแต่ว่าคืนนี้ผมน่าซิบ่ไล่แล้วเพราะผมบ่ไหว ผมน่าซิบ่ไหวแล้วครับน่าซิเอาไว้ บ่บ่มือมือมือน่าสิมืออื่นมืออื่นก็วันอาทิตย์อันนี้ผมวิเคราะห์ตั้งแต่วันที่สองเห็นบ่ รอบนี้นะครับเลขก็เข้าเลขสามเห็นไหมเข้าสามก็ออก สองสามอันนี้ก็เข้าสามอันนี้ก็เข้าเจ็ดออกเจ็ดเก้าแล้วผมก็วิเคราะห์มีเจ็ดเก้าแล้วอันนี้ก็เข้าสองสามไพ่ไพ่มากผมเบิ่ง วิเคราะห์แนวแนวจังซี่เด้อก็ จุดทูบได้ศูนย์เก้าเจ็ดปังมากบอกแล้วทูบปังไผ่เสียวว่าทอทงเจ็ด ทูบผมปังครับเดี๋ยวผมดูประจำวันของวันเสาร์ให้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะปล่อยแนวทางแล้ว อยู่บ้านเมนะบอกเลยว่า ว่าปัง ว่าปังบ่ได้เด้ ค่าห้องหลักร้อยคุณภาพหลักล้าน วันวันเสาร์นะครับ แม่จดไว้เลย เลขประจำวันวันเสาร์นะครับ จะมีเจ็ดสองสี่แล้วก็แปด วันเสาร์เนี่ยถ้าดูนะ เจ็ดสองสี่แปดอันนี้จะเป็นเลขประจำวันของวันเสาร์ครับผมแต่มาเอาน้องลาวกันก่อน อืม อ่ะน่าสิมีเจ็ดอีกนะ อันนี้แค่เดาซื่อๆเด้อว่าเจ็ดก็สองเพราะว่าวันเสาร์นี่มันซีเด่นสองสำหรับตำไทยเด้ เออแต่ว่ายังไม่ได้เบิ้งสถิติแต่ว่าวันเสาร์นี่สองมาดีสำหรับตำไทยนะแต่อันนี้ยังไม่ได้คำนวณนะครับเดี๋ยวคำนวณแล้วเดี๋ยวคืนนี้ถ้าถ้าเสร็จไวก็จะลงให้ แล้วก็ แคป แล้วก็ ถ้าถ้า ซื้อได้ยามไหนก็ซื้อเลยก็สิได้แบบนี้เลย ผมก็สิปล่อยแบบนี้คืนนี้ผมก็สิปล่อยแบบนี้แล้วผมก็ลงคลิปนำนะครับโอเคแม่แม่ มา เพิ่มเพื่อนให้ผมนำเด้อไผ